สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะมารีวิวผ้าเบรกนะฮะ เป็นผ้าเบรกหลังมอเตอร์ไซค์นะฮะเป็นดรัมเบรกนะฮะ ไม่ใช่ดิสเบรกไฮดรอลิกเบรกนะฮะดรัมเบรกหลังนะฮะเบรกก้ามปูนะฮะ ใช้แรงถ่างนะฮะในการเบรกเดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยฟับ ก็วันนี้นะฮะสั่งมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ Shopee นะฮะ ก็คือเจ้านี้เขา มียอดซื้อนะฮะ ที่ขายแล้วเนี่ย สามจุดห้า พันนะฮะ <coughs> คะแนนเรตติ้งอยู่ที่ สี่จุดเก้า นะฮะ สี่จุดเก้า ดาว แล้วก็ คือทำไมเล่นของ Honda นะฮะ เพราะว่าความทนทานนะฮะ อายุการใช้งาน เจ้านี้ก็บอกว่าประมาณของแท้นะฮะเบิกศูนย์ นะฮะ คือแท้ไม่แท้ผมก็ไม่รู้นะ เพียงแต่ว่าเขาอยู่ แถวร่มเกล้านะฮะ ลาดกระบังนะฮะโรงงาน Honda อยู่แถวนั้นพอดี <laughs> โรงงานผลิต นะฮะ มอเตอร์ไซค์ Honda อยู่แถวลาดกระบังนะฮะนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง ประมาณนั้นเดี๋ยวลุยแกะกันเลยนะฮะ ก็ คือเนื้อผ้าเบรกนะฮะแล้วก็สเปคของ ของ เนื้อ เนื้ออ่า ผ้าในการเบรกก็คือวัสดุศาสตร์นะฮะ เดี๋ยวนี้เบนดิตก็ทำมาเยอะนะเบนดิตก็ทำอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะฮะ มาแรงเหมือนกันแต่ก็ใจก็ยัง ชอบอะไหล่ Honda อยู่ แต่เบนดิตน่า น่าจะเทคโนโลยีค่อนข้างดีกว่านะฮะด้วยซ้ำไป นี่นะฮะ Honda เบรกก้ามปู ก้ามปูมันจะถ่างนะฮะทำให้เป็นดรัมเบรกที่มีความ คือถ้ามันอ้าถ้ามันเกินแรงหรือว่าเราตกใจมากๆเนี่ย มันจะมันจะอ้าจนชิดอ่า diameter ของวงกลมเลยนะฮะ diameter ของ เบ้าล้อนะฮะประมาณนั้น คือมันไม่เหมือนดิสเบรกดิสเบรกมันจะจับจับแบบนี้นะฮะดรัมเบรกมันจะถ่าง นะฮะพอมันถ่างหน้าสัมผัสมันจะอ้าไปเรื่อยๆตามแรงกระทำของมนุษย์นะ ประมาณนั้นดรัมเบรกจึงจึงทำให้รถหยุดหยุดได้ดีกว่า นะฮะ ประมาณ คือเนื้อตัวนี้น่าจะเป็นเนื้อโลหะเอ้ยเนื้อกึ่งโลหะ หรือไม่งั้นก็เนื้อใยหินนะฮะ แต่ใยหินเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ เขาไม่นิยมให้ใช้นะฮะ น่าจะเป็นกึ่งโลหะเป็นกาไฟนะฮะเป็นทองแดง เป็นกาไฟนะฮะ เป็นเนื้อประมาณนี้ แล้วก็เข้ากาว นะฮะแล้วก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะฮะ นี่แหละฮะตัวนี้แหละสำคัญเลย คือเบรก ยี่ห้อไม่ดีหมดเร็วก็มี <laughs> เบรกยี่ห้อไม่ดีหมดเร็วก็เป็นปัญหานะฮะ อันนี้ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทพร้อมค่าจัดส่งนะฮะ แล้วก็ นี่ดูเนื้อมันนะฮะ คือถ้าถูกกว่านี้ นะฮะหกสิบเจ็ดสิบบาท แล้วหมดเร็วนะฮะแล้วที่สำคัญเบรกดังด้วยเนี่ยปัญหานะ คือเนื้อเบรกมัน อาจจะไม่ไม่ค่อยขั้นไม่ไม่ค่อยดีนะฮะเนี่ยอันนี้เป็นทองแดงทองเหลืองนะฮะที่เป็นวัสดุศาสตร์ ทาง Honda เขา สั่งมาให้นะฮะใส่มาให้ เนี่ย เดี๋ยวเขาจะได้รู้ นะฮะบริษัทเขามาเห็นเขาจะได้ ถ่ายบาร์โค้ดไปดูว่า ใครก๊อปปี้เขาหรือเปล่าก๊อปปี้เครื่องหมายการค้าเขาหรือเปล่า <laughs> ก๊อปปี้คิวบาร์โค้ดเขาหรือเปล่าไม่ใช่ คิว อาร์ โค้ดนะก๊อปปี้บาร์โค้ดเขาหรือเปล่านะฮะแล้วก็ฟอร์มมาแปะอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยถ่ายลงคลิป YouTube นี่แหละไอ้ยูทูบเบอร์ท่านอธิบายเอกวาลนี่แหละ <laughs> ก็ตัวนี้นะฮะ เว็บร้อยยี่สิบห้า ไอ ในตำนานนะฮะ ตำกันซะนานเลยนะฮะ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ห้าจุดห้า นะฮะ ตอนนี้ สี่หมื่นหกพัน นะฮะ ก็ อาการก็มี น้ำมันเครื่องเยิ้มนิดหน่อยนะฮะรถงานหนัก แต่ก็ใช้วิธีเติมเอานะฮะแหมนอกเรื่องไปอีก ก็คือผ้าเบรกของเขานะฮะ น่าจะเป็น น่าจะเปลี่ยนเป็นรอบแรกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ น่าจะเปลี่ยนเป็นรอบแรกตั้งแต่ซื้อมาเพิ่งได้เปลี่ยนนะ <laughs> ตั้งจนเบรกสุดอ่ะ นะฮะดู ดูตั้งจนเบรกสุดอ่ะ เห็นไหม เออแต่ถ้าตั้งสุดมากก็ไม่ดีนะ คือกะจะทำคลิปนะฮะ เพื่อคลิปถ่ายภาพเอ่อเปลี่ยนผ้าเบรกอ่ะแต่มันก็ดูแล้วมันงานมันจะเยอะเกินไป นะฮะวันนี้ก็รีวิวเท่านั้นเอง คือปกติถ้าผมแกะผ้าเบรกปุ๊บเนี่ย ผมจะแกะเดือยสลักก้านเบรกนะฮะ แล้วเอาจระบีทาด้วย นะฮะผมเป็นคนชอบ ชอบอ่า maintenance สารหล่อลื่นนะฮะ service นะฮะ เอาจระบีทาอะไรอย่างดีเลยนะฮะ ส่วนมากงานมานี่ไม่ใช่แบบมาเปลี่ยนผ้าเบรกลวกๆนะฮะรั่วๆนะฮะ ส่วนมากก็จะแกะหมดนะฮะ แกะเพื่อทำความสะอาด แล้วก็อัดจระบีเข้าไปนะฮะ อืม ไหนๆก็ได้แกะแล้วนะฮะ ไหนๆก็ได้รื้อนะฮะ แต่ทำคลิปถอดประกอบก็คงจะลำบากนะฮะ เพราะว่างานมันจะสวกกระปวกนิดนึง มันจะเปิดปิด <laughs> มือถือค่อนข้างยากนะฮะ แล้วก็มือถือแบตน้อยด้วย <laughs> ตอนนี้แบตเสื่อมนะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถูกใจคลิปนี้กดไลค์ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่ง คลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวัน อธิบายและปฏิบัติกันให้เห็นกันไปเลย วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ เนี่ยแค่ตรงเนี้ยนะฮะเขายังเป็นเหล็กเลยเนี่ย เหล็กครอบตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ย ถ้ามันเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเนี่ย ตรงนี้ไม่เป็นเหล็กครอบเนี่ยนะฮะ มันก็จะทำให้สึกหรอ คืออลูมิเนียมมันลอยทนทานก็จริง แต่ว่ามันก็สึกหรอได้เช่นกัน แต่ทาง Honda ก็ใส่เหล็กเข้ามาให้ <laughs> สุดยอดกันไปเลยไหมล่ะ <laughs>